ก็ สวัสดีครับผมมาพบกับผมอีกเช่นเคย OatSpade Channel indy นะฮะวันนี้ จะมาแนะนำ สถานที่เก็บเวลนะครับสำหรับเลเวล 75-90 เลยนะครับเป็นสถานที่ที่รู้สึกว่าได้ประสบการณ์และไอเทมดีมากๆเลยนะครับ ค่อนข้างตกดีนะครับ ที่เห็นอยู่คือตีผมหมดเลยนะครับ6ตัวนะครับ นี่ ก็มีทวนมีโนโฮมีพินนะครับมีธนูมีหมอ แล้วก็มีดาบนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งนูคือตัวนี้คือเพื่อนๆในเกมนะครับผม ขอมานะครับ ผมก็ฟาร์มมาสักพักหนึ่งแล้วล่ะครับ ผมรู้สึกว่าตรงนี้มันตายเร็วนะครับมันไม่ค่อยตบแรงเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยถึกนะ เดี๋ยวผมชี้ดูนะเดี๋ยวดู ตีผมตีนะครับแป๊บเดียว นะดูนะนี่ นะครับสามารถมาเวลได้ตั้งแต่ 75-90 เลยนะครับผมก็จะน่าจะยืนถึง 90 เลยนะครับ ตอนนี้ตัวผมก็84 แล้วนะ84 85 กันแล้วผมก็มาอยู่ตั้งแต่ 80 นะครับ แต่ถ้าใครนะครับที่ผมแนะนำว่า 75-90 คือต้องมีของ นะครับถ้ามีของดีๆหน่อยนะครับสัก เซตบวก4ก็ได้นะครับเสื้อบวก6เงี้ยกัน8บวก6นะสบายนะครับอยู่ตรงนี้นะครับพอเปลี่ยนคลาส4มาก็มาอยู่นี่ชิวๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูกันว่าตรงนี้ผมฟาร์มมาประมาณ1คืนนะครับ24 ชั่วโมงว่าจะได้อะไรกันบ้างนะครับ ดูกันเลย คือตรงนี้ผมรวบรวมมาแล้วนะครับรวบรวมมาแล้วว่าได้อะไรบ้างนะครับ ถ้า M นะครับตกอยู่ประมาณตัวละ 15-20 M นะครับผมรวมมาก็คือ ผมมีอยู่แล้ว 100M นะประมาณ 200M นะครับที่ผมฟาร์มมา24 ชั่วโมงเกือบ24 ชั่วโมงกว่าๆนะครับ ได้ประมาณ 200M นะครับ นี่มาดูของที่ได้นะครับเดี๋ยวดูคลังรวมก่อน นะ เมื่อคืนผมได้โจมตี7มานะครับแล้วก็ได้แหวนนะครับแหวนจอมทัพพลังโจมตี7แล้วก็แหวนพลังยุทธนะครับพลังโจมตีวิชา 5% นะครับแล้วก็ ได้ดาบรองท็อป100มานะครับตรงนั้น drop level 100ด้วยนะครับ ถือว่าโอเคนะครับขายได้ตังค์นะครับตรงนี้เดี๋ยวยัดร้านเลยนะครับ ส่วนนี้เดี๋ยวผมเอาไปให้ตี นะส่วนหินนะครับหิน ผมรู้สึกว่าหินกับยันตรงนั้นรู้สึกว่า drop ดีนะครับได้ยัน10มา1อัน แล้วก็ยัน5มา1อันนะครับ แล้วก็กัน10 2เม็ด กัน8 17เม็ดนะครับกัน9 5เม็ดกัน9สูงนะครับแล้วก็กัน10สูงนะครับแล้วก็ลบ15 1เม็ด ค่าชีวิต15เม็ด กัน77เม็ดนะครับหลบ15เม็ด ป้องกันวิชา49เม็ด จม20 14เม็ดนะครับวิ32เม็ดตัวนี้ขายได้แพงนะครับ เม็ดละ25 30M นะครับตัวนี้ ถือว่าแพงนะครับ วิ27 3เม็ดนะครับวิ28 1เม็ดแล้วก็วิ25 4เม็ดจม15 21เม็ดนะครับตัวนี้เยอะมากครับตัวนี้ วิ24 24เม็ดนะครับเวล2 50เม็ดแล้วก็โจม14 18เม็ดนะครับ นี่แหละที่ผมฟาร์ม24ชั่วโมงครับคือตรงนี้6ตัวผมฟาร์มได้เยอะมากครับ ถือว่าดวงด้วยแหละครับ จริงๆ ตรงนี้ นะ ถ้าใครอยู่ที่เลเวลในช่วง 75-90 นะผมแนะนำนะครับ ลองแมว4นะฮะ <laughs> มากันได้ครับสัก4ตัวขึ้นไปนะครับ4ตัว5ตัวต้องมีแท้งด้วยนะ ถ้ามีแท้งสัก2ตัวก็พอไหวนะครับแท้ง2หมอ1และบู1ตัวธนูก็ได้หรืออะไรก็ได้นะครับผม <laughs> เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมก็ไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยวยังไงมีที่เวลที่ได้ของเยอะๆของดีๆยังไงเดี๋ยวผมก็จะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับสำหรับคนที่เล่นเกม Yulgang สำหรับวันนี้สวัสดีครับ